เพื่อนๆเข้าฟรีเกมอีกแล้วนะอันนี้ bet bet เก้าบาทไม่แตกนะเพื่อนๆเมื่อกี้ห้าบาทไม่แตกนะ ห้าบาทไม่แตกที่ก็เลยไต่ bet ใหม่นะไต่ bet เก้าบาทสี่ห้าสิบรอบนะ สี่สิบรอบแล้วก็ ลด bet ลงนะหกบาทอะ เข้าฟรีเกมหกบาท สิบห้าเกมนะ จะได้เท่าไหร่อันนี้จอแตก ลัคกี้ชาม วันนั้นมันแตกเยอะแล้ววันนี้อาจจะไม่แตกเยอะ เข้าฟรีเกมอาจจะไม่ได้นะดูก่อน เพราะว่าวันนั้นมันแจกเยอะแล้ว อุ้ยได้อีกเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้เล่น bet โหด เมื่อกี้ไต่ bet โหดได้อีกแล้วสิบห้ารอบเป็นสิบสามสิบฟรีเกมแล้วนะเพื่อนๆสามสิบฟรีเกมแล้ว ที่ bet หกบาท ตอนนี้ได้ร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วเพื่อนๆ ถ้าได้ลูกแก้วลูกแก้วจ่ายสามเท่านะ ตัว Y จะเป็นผู้หญิงนะเลดี้ชาม หกบาทนะเพื่อนๆ bet หกบาท ฟรีเกมสามสิบรอบ ยี่ห้าฟรีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ได้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อนๆโอเค